ครับก็กราบสวัสดีนะครับ นะพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ติดตามรับชมวิดีโอ ใน YouTube ขณะนี้นะครับ ผมก็มีเรือมาให้ชมนะครับ ลำนี้เป็นเรือ สำหรับไว้ผ่าคลื่นนะครับ ใช้ ในน้ำแรงๆนะครับ ได้สบายนะครับ ลำนี้เป็นเรือขนาดหกเมตรนะครับ ท้องเรือ แปดสิบเซนนะครับ สูงประมาณสามสิบห้าเซนนะครับ ลำนี้ล่มไม่จมนะครับเพราะว่าผมใส่กล่องกันจม แบบสูญญากาศนะครับปิดผนึก
คุณผู้ชม
ตันตายตัวนะครับ สามกล่องนะครับ
การว่าการซึ่งตรงนี้แหละค่ะมีการบอกว่าหากยกเลิก เอ็ม โอ ยู และ
รูปร่างก็จะประมาณนี้นะครับ
ขั้นตอนต่อไปก็อาจเป็นไปได้หลายทางนะคะว่าเป็นการ
ความกว้างข้างบนนะครับก็อยู่ประมาณ
อาจจะเป็นการเจรจาหากรอบใหม่ในการปักปันเขตแดน
เมตรยี่สิบนะครับ
ซึ่งก็ยังไม่แน่ชัดค่ะว่าจะแตกต่างจากกรอบ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สามที่มีอยู่ปัจจุบัน
ท้องแปดสิบสูงสามสิบห้านะครับนานาท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับ ใช้ เป็นหางยาวก็ได้นะครับหรือว่าจะเกาะหางสั้นนะครับ ก็หาไม้มาแปะตรงนี้เอานะครับแล้วขันน็อตติด สำหรับ จับเครื่องหางสั้นนะครับ หางสิบเจ็ดนิ้วได้นะครับผม เรือก็จะประมาณนี้นะครับ นานาท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับ ครับสนใจติดต่อ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ลุงยืนเรือเลดนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ หก เก้า สามนะครับผม ครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชม แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สัมภาษณ์กับผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการประชุม เองหรือว่าคนที่เขาดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการปักปันเขตแดนนะคะไม่ใช่